นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ สวนสัตว์ของเรานะครับมีเนื้อที่ถึง ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไร่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทางขึ้นเขาและก็ทางชันนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ราบและทางเดินเท้า แนะนำเรื่องบัตรรถบริการก่อนนะครับ หนึ่งใบต่อหนึ่งท่านต่อหนึ่งรอบนะครับ สามารถขึ้นและลงได้ถึงหกสถานี จะขึ้นจะลงสถานีไหนก็ได้นะครับ ในหกสถานีนั้นของเรานะครับ สถานีใดสถานีหนึ่งนะครับ ถ้าท่านไม่ลงชมถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ วันนี้รถเรามีบริการถึงสิบคันเลยทีเดียว ท่านจะขึ้นรถลงรถนั่งรถคันไหนก็ได้ในสิบคันของเรา รถเรานะครับวิ่งหนึ่งรอบระยะทางหกกิโลใช้ระยะเวลาการเดินทาง ยี่สิบ นาที รถเราจะไม่จอดรับท่านบริเวณทางชันและทางขึ้นเขานะครับ ต้องขอความกรุณานะครับ มารอณจุดบริการรับส่งขึ้นลงนักท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ สัตว์ตัวแรกของเราจะอยู่ทางด้านขวามือนั่นก็คือฮิปโปโปเตมัสสายพันธุ์แคระกำลังนอนอาบแดดอยู่นะฮะเป็นฮิปโปฮิปโปนะครับ
โอ้ฮิปโป
ฮิปโปฮิปโป
เป็นสัตว์ด้วยนมนะครับ เมื่อตัวเต็มวัยความยาวลำตัวเกือบหนึ่งเมตร
หน้าเหมือนเคเลย
น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบ
ฮิปโป
ฮิปโป
กิโลกรัมนะครับเขาทานอาหารที่อยู่บนบกนะครับ แต่ไปขับถ่ายในแหล่งน้ำนะครับพบได้ที่ทวีป แอฟริกาตะวันตกนะครับ ถัดมานะครับ หนูยักษ์คาปิบาร่านะครับ ไม่ทราบว่าจะจุดไหนนะครับ
โอ้ยหนูยักษ์หนูยักษ์
โอ้หนูตัวใหญ่มากเลย
อ๋อด้านหน้านี่เองนะครับ หนูยักษ์คาปิบาร่านี่มาจากอเมริกาใต้นะครับ เป็น big rat คาปิบาร่า
นี่นะ
เออน่ะตัวเบลอทำไม
ตัวใหญ่มากนะครับ
โอ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก้
ย
มาก
ที่เจ็ดนะครับ เมื่อโตเต็มวัยนี่ความยาว
หนู
หนึ่งร้อยสามสิบห้าน้ำหนักเจ็ดสิบ
เอาถ่ายกล้องอะไรผมถ่ายเดี๋ยว
ตัวใหญ่พอๆคนเลยอ่ะ
กิโลกรัม
มันหมูเลยอะ
เป็นเมตร เลยอ่ะ
Big rat นะครับ
เหมือนคนเลยอะ
ไม่หมู
ถัดมาเรายังมี horse riding service นะครับ
ม้าม้า
บริการขี่ม้าแคระครับตัวนี้นะฮะท่านใดจะไปขี่ม้าแคระเชิญได้ใครรู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายและปวดแขนใจด้วยนะ
ม้า ม้าแคะ
ก็เชิญเชิญนะครับนะฮะ และจุดนี้นะครับท่านใดที่ต้องการป้อนอาหารให้ช้างนะครับเชิญได้นะครับเก็บตังค์ไปซื้อนะครับ
ช้างช้าง
ยี่สิบบาทนะครับเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าไม่ต้องกลัวครับเชิญเชิญได้ครับป้อนอาหารช้างครับผม
ช้างช้าง
แม่เร็ว
โอ้ โหซักไหนมาทาย
เจ็บไหมลูก
ช้าง
เรียบร้อยนะครับ เราเดินทางกันต่อไปสถานีแรกในส่วนของเซเว่นและสิบสี่นะโซนนี้นะ
เคยจับอ่ะหนังมันหยาบมาก
นะครับม้าลายและนกกระจอกเทศด้วยนะครับ
มาลายมาลาย
นกกระจอกเทศของเราที่อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่านกกระจอกเทศ
สถานีแรกของเรานะครับยังมีในส่วนของแพนด้านะครับ
แพนด้ากัน
แพนด้าแพนด้า
เอียว
กินปิ้ง
สิงโตก็อยู่ตรงนี้นะครับ สวนชมนกก็มีสุนัขหน้านะครับด้านในก็จะเป็นในส่วนของถนนคนเดินจุดนี้เรามีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย
ไอ้ยะมีเซเว่นว่ะ
รอรถจอดให้สนิทก่อนนะครับ
โอ้นาเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย ไปได้
ไปดูแพนด้านะครับรอรถจอดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับสถานีแรกนะครับ อ้าวเชิญครับ
อุ้มไป กอดมาเลยนะเฟิร์นกอดอย่างเดียว
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดิ เฟิร์นเร็วไหม เร็วไหมเร็วไหม
เป็นกองกองเลยอ่ะไม้ไผ่
โอ้มันกินมากเลยเนาะ
ทำไมเขาไม่เอามาให้มันเป็นลำๆล่ะ
ทำไม มันแกะเองไม่ได้
มันเป็นลำเหมือนกันนะคือเนี่ยบ้องนู้นอ่ะ
ไม่แบบเอามาแบบเป็นลำๆไม่ต้องผ่า เอ้ามันก็ผ่อนพัทยานหมีไง
โอ้โห
เสียงมันโอ้โหยอดเลย เสียงมันเหมือนกินแค่หมูอ่ะ กรอบ
จริงแค่หมู
จับเครื่องใส่หัวนี่เป็นลม
ใช้สองมือ
โอ้ทำไมมันมันแบบคมมากเลยเนาะ เขี้ยวมันอ่ะ
คือมือมันอะไรไม่กลัวบาดเลย
มันแบบเหมือนคนเลยอ่ะ
มันมันกินแค่ไผ่แล้วมันเอาอะไรมาอ้วนอ่ะ
เขาก็มีอาหารเสริมให้มัน
ไม่พี่ว่ามันอาจจะชุบอะไรไม่รู้นะไม้เนาะ เออไม้ไม่ไม่เดียวๆมันก็ผมมีสารอาหารนะ
ไม่มาแล้วปกติ
ทุกท่านที่อยู่บนรถมีบัตรรถบริการครบกันทุกท่านเนี่ยครับ
เขาปล่อยไปทำไมนะ
เราจะเดินทางไปดูอควาเรียมต่อในสถานีที่สองเลยนะครับ
ไว้ในกรงแล้วก็ให้เขาดูอ่ะ เขาไม่กล้าจับแล้วเขามีมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จับได้
แรงเลย
มันเป็น อะไรอ่ะ
เออรถมันกำลังดีเนาะ
มันถกได้
สุดยอดเลยเนาะ
แต่มันลดกำลังเยอะเนี่ย
เออ
เหล็กเครื่องมันเร่งจัง แต่เบา
ไปหอแบบนี้ไง
เมื่อกี้เราแค่แค่จับก็กลัวแล้วอ่ะ
อันนี้หนูไม่เล่น ก็พี่บอกว่าพี่เวก็พี่จูนจะเล่น เปล่า อ๋ออันนี้
ส่วนอควาเรียมก็ถึงแล้วครับด้านหน้าตัวนี้เองครับผม เป็นอุโมงค์ปลาที่ยาวถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามเมตรเลยนะครับ มีทั้งอุโมงค์ปลาน้ำจืดและก็อุโมงค์ปลาน้ำเค็มนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีบัตรอควาเรียมแล้วแสดงบัตร เข้าชมได้เลยครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีบัตรสนใจเข้าดูติดต่อซื้อบัตรอควาเรียมด้านในเลยครับผม อุโมงค์ปลาที่ยาวที่สุดตัวนี้ครับสนใจแวะดูกันก่อน
ระวังตกน้ำนะ อบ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 
มันกินยังไง
กินหมู
เนี่ยหมูเนี่ยนะ
กินเนื้อหมู
ขนมันมอกมอเนาะ แมว
เราได้ดี เราควรมีราคาตั้งของตั้ง
เออไปถ่ายรูปกันเลยเนาะ
ของเราต้องไปนู่นต้องไปต้องไป
เนี่ยเบียร์ทางขึ้นแบบเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย แล้วใส่นิดนึง
ผู้รอบเนินหา
ใส่นิดนึง
หนูอยากดูโคล่าอ่ะ
นี่จุดที่สองเหรอ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วสำหรับโคอาล่านะครับอยู่ตรงนี้รอเลยครับผม ดูฟรีชมฟรีนะครับพาน้องๆไปดูไปชมกันได้ครับของฝากโคอาล่าทางด้านซ้ายมือครับ
ดูฟรีชมฟรีเลย
เดี๋ยวรอผู้โดยสารด้านบนลงก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งขึ้นนะครับผม
นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจอดให้นะครับลงไปดูได้นะครับสองฝั่งข้างทางนี่เดินเข้าไปดูได้นะครับสำหรับลิงอุรังอุตังนะครับเดี๋ยวถ้าดูเสร็จให้มารอรถที่นี่นะครับ ก็ต้องเดินลงไปดูครับถ้านั่งอยู่บนรถก็ไม่เห็นนะครับ
เดี๋ยวก็เดินแล้ว
แรงแรง
ซ้ายมือด้านบนนี้เป็นกรงไก่ฟ้านะครับเป็นไก่พันธุ์สวยงามมีมากกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์สามารถผลักประตูเข้าไปดูได้เลย ขวามือกวางป่ากวางไอเยร่ากวางเรนเดียร์นะครับซ้ายมือด้านบนนี้จะเป็นเก้งเผือกพระราชทาน และก็นกล่าเหยื่อตระกูลเหยี่ยวนะครับ ขวามือด้านล่างนู้นจะเป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานนะครับ มีทั้งงูเต่าจระเข้ตะขบอีโคน่านะครับ จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางครับ จุดนี้มีสัตว์เยอะที่สุดครับแนะนำให้ลงไปดูไปชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าดูเสร็จก็มารอขึ้นรถแถวนี้นะครับ รถวิ่งผ่านทุก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับอ่าเชิญเลยครับผมสำหรับจุด
งูอะไรไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นอ่ะ
งูสายรุ้งงูปลาอันเดียวกัน
ฮะ มันกินปลาใช่ไหม
อืม งูปลา
โอ้ย ไอ้เข้ไอ้เข้ ไอ้เข้ ไอ้เข้สามพัน
ส่วนชะนีก็จะห้อยอยู่ขวามือนะ
อะไรเหรอ อ่ะ สองนิ้วหน่อย
ที่เราเห็นจะเป็นชะนีมือขาวนะครับ
เอาของใครอ่ะ
อะไรตกครับผม
อ๋อพระ
เดี๋ยวรถไปจอดด้านบนค่อยออกได้แล้วผมเดี๋ยวจอดตรงสถานีก่อนครับพอดูดูไว้นะอย่าให้หายนะครับ
อืม พระพระพระสร้อยพระ
เดี๋ยวไปจอดให้ตรงเพนกวินครับผมเดี๋ยวออกตรงนั้นก็ได้ครับ ดูขวามือนะครับไล่กันด้านบนอีกครับ ชะนีสีดำเป็นชะนีแก้มขาวครับสีเหลืองชะนีหัวมงกุฎครับผม เดี๋ยวเราจะแวะมาดูช้างกันก่อนไปชมเพนกวินนะครับในสถานีที่ห้าครับ
ต่อไปตันนะ ล้วงของกูมา
ดูซ้ายมือเลยครับผม สามารถแวะมาให้อาหารช้างตรงนี้ได้ครับผม รวมถึงนั่งช้างเที่ยวตรงนี้ได้ครับ นั่งช้างเที่ยวครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับผู้ใหญ่ครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีในการนั่งครับ เดี๋ยวได้ครับผม เดี๋ยวรอรถจอดตรงสถานีด้านล่างแป๊บนึงครับผม
อ่านี่เป็นช้างไทย
เดี๋ยวก็สามารถแวะมาให้อาหารช้างตัวนี้ได้ครับรถจะจอดรอครับผมตะกร้าละยี่สิบบาทไม่ต้องกลัวนะครับ ช้างไม่มีฟันครับผมช้างเขาไม่กัดนะครับ
น่ารักว่ะ อะไรล่ะ
นี่ก็เป็นช้างไทยหรือว่าช้างเอเชียครับผม
ดูแววตามันนะเศร้า
อันนี้ก็เดินทางกันต่อนะครับช้างกินเยอะมากครับผม วันละสองร้อยกิโลนะครับ ต่อหนึ่งเที่ยวต่อหนึ่งวันเนี่ยผม เยอะเลยเพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะนะครับสามถึงสี่ตันนะครับช้างไม่มีกระเพาะครับผมเจ้าที่แจ้งมานะครับมีเพียงแค่ลำไส้ครับผมกินแล้วก็ดูดซึมแล้วก็ขับถ่ายเท่านั้นนะครับ สำหรับเพนกวินก็ตัวนี้ครับผม จะพาน้องๆไปดูเพนกวินกันก่อนไหมครับผมดูฟรีชมฟรีนะครับ ไหนๆก็มาเที่ยวกันแล้วนะครับด้านบนตรงนี้เลยครับผมวันนี้ลักไก่จอดให้ครับผมปกติไม่จอดบนเนินนะครับ
พอมีน้ำ น้ำพอต้องยังเย็นหน่อยนะแม่งเกาะน้ำเย็นๆเลย เป็นต้องเป็นน้ำแข็งด้วย มันเป็นน้ำกระบวน